สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk รายการที่พร้อมจะตอบทุกคำถามของท่านผู้ชมที่ส่งอีเมลมาหาเรานะครับ และวันนี้ครับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราก็พร้อมอยู่แล้วที่จะตอบคำถามของท่านผู้ชม นั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ท่านที่ถามคำถามนี้คงอาจจะอยากได้คำแนะนำจากคุณหมอจริงๆนะครับ เขาบอกว่าเขาเองเนี่ยกำลังตัดสินใจที่จะทำธุรกิจ Giffarine ก็ลองทำไปแล้วแหละ แต่การตัดสินใจของเขาเนี่ยมันมีอยู่2อย่าง อย่างที่1คือลุยไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก หรืออย่างที่2เคลียร์ใจตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยชอบงานแบบนี้จริงหรือเปล่า เพราะเขาเคยได้ยินคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยเคยให้ข้อคิดเขาไว้ว่าถ้าเราทำอะไรในสิ่งที่เรารู้จริงเนี่ยเราจะไม่เจ็บตัวไม่บาดเจ็บภายหลัง คุณหมอพอจะมีคำแนะนำไหมครับสำหรับท่านที่ถามคำถามนี้
หมอก็อยากจะเสริมนิดนึงนะคะว่าผู้ใหญ่พูดถูกแล้วล่ะค่ะนะคะทำในสิ่งที่เรารู้จริงนะคะแต่หมออยากจะเสริมนิดนึงว่า
ครับ
หมออยากให้คุณทำในสิ่งที่คุณรักและเข้าใจ และก็มั่นใจว่าตัวเองชอบค่ะดีใจนะคะที่คุณถามคำถามนี้แสดงว่ามันเป็นแนวคิดที่ถูกต้องของคนรุ่นใหม่จริงๆ
ครับ
จะตัดสินใจทำอะไรเนี่ยก็คงจะต้องเคลียร์แล้วก็มีความชัดเจนค่ะ
ครับ
แน่นอนค่ะคุณอาจจะยังไม่มีความรู้ลึกซึ้งใน Giffarine แต่หมออยากให้คุณเนี่ยลองศึกษาแนวคิดที่เป็นโครงสร้างหลักของบริษัทของเรานะคะลองมาฟังหมอพูดเพราะว่าหมอจะพูดซ้ำๆนะคะเวลาที่เจอคนที่เข้ามาทำธุรกิจใหม่ๆว่าแนวคิดของหมอคือหมออยากจะเชิญทุกคนมาเป็นเจ้าของบริษัทลูกให้ทุกคนเนี่ยได้เป็นเจ้าของในสิ่งที่ตัวเองสร้างให้ได้สร้างในสิ่งที่ตัวเองเป็นเจ้าของโดยมีกติกาคือไม่ต้องลงทุนและไม่มีความเสี่ยงบริษัทจะเป็นผู้ช่วยเหลือมีระบบสนับสนุนให้มีสินค้าที่ดีให้มีศูนย์ธุรกิจให้มีโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้มี
ครับ
Delivery ทำอำนวยความสะดวกให้คุณก็จะเห็นข้อหนึ่งแล้วว่า Giffarine เนี่ยคิดอะไรอยู่แล้วคุณก็มาเรียนรู้ว่ารายได้ที่จะพูดว่ามันเป็นความมั่นคงของ Giffarine เนี่ยไม่ใช่มาจากการขายอย่างเดียวแต่มาจากการที่คุณแนะนำสิ่งที่ดีให้กับคนซึ่งเขาอาจจะตัดสินใจเป็นผู้ซื้อใช้อย่างเดียวแต่เขาก็เป็นเจ้าของ
ครับ
Giffarine หรือจะชวนเขาเป็นนักธุรกิจโดยมีจุดเด่นของบริษัทก็คือเมื่อชวนต่อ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 ลงมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราไม่ตัดใครจากเครือข่ายของคุณตลอดไปทุกคนในเครือข่ายจะก้าวเข้ามาเป็นเจ้าของ Giffarine และอยู่ในเครือข่ายของคุณรายได้ที่เราจะให้พวกคุณเนี่ยไม่ได้มาจากการที่เอาเงินของใครมาให้ใครแต่เป็นการนำเสนอสินค้าที่ทุกคนเป็นเจ้าของคุณภาพดีราคาไม่สูงเพียงแต่เราย้ายเงินที่ไม่ต้องให้ห้างร้านหรือว่าเงินที่ต้องใช้ไปในค้าปลีกเนี่ยคืนแล้วก็กระจายกลับมาในเครือข่ายถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ก็คือคุณเข้าใจโครงสร้างของหมอละคุณก็จะถามตัวเองว่าคุณชอบเปล่านะคะงานนี้ก็จะเริ่มต้นจากการเรียนรู้แต่ไม่ต้องเสียเงินนะคะ เราชอบไหมที่จะเล่าเรื่องดีๆให้คนฟัง เราชอบไหมที่จะดูแลเพื่อนด้วยหัวใจ เราชอบไหมที่จะมีสังคมกับคนนั้นคนนี้ และทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น ตลอดจนถ้าเผื่อเขาอยากทำงาน เรามีภูมิรู้ เราพร้อมที่จะช่วยเขาไหม เรามีความสุขที่จะได้ช่วยคนอื่นมีความสำเร็จไหม ถ้าคุณมีในสิ่งเหล่านี้ Giffarine ก็คือคำตอบที่ใช่อะค่ะ
ครับมันดูเหมือนกับว่าการจะวิเคราะห์ว่าชอบหรือไม่ชอบเนี่ยมันค่อยๆที่จะตั้งคำถามกับตัวเองและหาคำตอบไปเรื่อยๆนะครับคุณหมอบางครั้งเนี่ยส่วนตัวเนี่ยเราจะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ทั้งๆที่เรายังไม่ลงมือทำเนี่ยบางทีมันก็พูดยากเหมือนกันแต่สถิติจะเป็นตัวบอกอย่างหนึ่งหรือการออกแบบวิธีการทำงานนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ คุณพอจะรู้นะ ถ้าเผื่อคุณรู้โครงสร้างหลักที่หมอบอก
ครับ
คุณจะพอรู้เลยล่ะว่าคุณชอบหรือไม่ชอบแต่อย่างที่อาจารย์เอดพูดนะคะ
ครับ ครับ
ก็ถูกก็คือว่าในที่สุดแล้วเนี่ย วันเวลาที่ผ่านไปอ่ะ คุณจะค่อยๆเรียนรู้ว่างานนี้เรื่องจริงๆที่จะเจอประสบการณ์จริงๆที่จะเจอเนี่ย
ครับ
ท้ายที่สุดแล้วเราชอบจริงๆหรือเปล่า
ครับแล้วเราก็จะออกแบบสไตล์การทำงานในแบบที่เรารู้สึกว่าเราทำและมีความสุขได้นะครับอันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของธุรกิจอย่างหนึ่งเพราะแต่ละคนถนัดไม่เหมือนกันชอบไม่เหมือนกันแต่อยู่ในโครงสร้างเดียวกัน
ใช่ค่ะ คือกล่าวกันว่าสิ่งที่
นะครับ
Giffarine มีจุดเด่นมากๆก็คือมีระบบช่วยเหลือสนับสนุนที่แข็งแรง
ครับ
มีแผนงานที่จ่ายผลประโยชน์ให้กับนักธุรกิจเต็ม แล้วก็
ครับ
มีเครือข่ายที่เป็นของเราเองนะคะ
ครับ
โดยที่ไม่ต้องมีการลงทุนและไม่มีความเสี่ยง อันนี้คุณลองไปศึกษาว่าหมอพูดแบบนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไง
ครับ
นะคะ การศึกษาเนี่ยไม่ได้ยาก เพราะว่า Giffarine เนี่ยผ่านเส้นทางเดินของเรามาแล้วเนี่ยเกือบ 19 ปีแล้วนะคะ
ครับ
มีคนที่ประสบความสำเร็จกับเรามากมาย มีคนที่ล้มเหลวไหม มีคนที่เลิกทำไหม มี แต่ก็จะมีข้อจำกัดของเหตุผลว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ
ครับ
แต่ถ้าเผื่อมุ่งมั่นและสม่ำเสมอเนี่ย หมอก็เห็นว่า 3 ปี 5 ปีเขาก็มีบ้านมีรถกันแล้วเนาะนะคะ
ครับผม ยังไงเป็นกำลังใจให้ท่านที่ถามคำถามนี้ด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมพร้อมทั้งคุณหมอต้อยลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ